หัวหน้าครับผม
ฝาก ฝากถึงหัวหน้าพรรคค่ะ เอาแบบเมื่อกี้
หัวหน้าพรรคอันไหน
เอาแบบเมื่อกี้
หัวหัวหน้าพรรคพี่เท้ง ไม่อยากให้ใครมาด่า
เออ
ใช่
เอออย่าไปให้ใครมาด่าสส ของพรรคประชาชนอีกนะเพราะว่า
เออ
มันเสียหายมันอยู่ในสภามันมันสภาใหญ่มันไม่ได้ด่าอย่างนี้ไม่ได้
อืม
แล้วสสของเราก็ต้องไปตอบด้วยทำไมไม่ตอบสักคนมีตั้งร้อยห้าสิบเอ็ดคนหัวหน้าเท้งก็ไม่ตอบพิธาก็ไม่ตอบทำไมไม่ตอบ
เออ ตอนนั้นตอนนั้นมันยังแบบว่ามันมันเป็นวันโหวตเรื่องนายกก็บรรยากาศมันก็ยังแบบว่าน่ารักน่ารักกันอยู่เราก็ไม่อยากจะใส่แรงมากแต่ว่าต่อไปนี้คุณแม่หนูสัญญาได้เลยว่าหนูจะไม่ให้ใครมาด่าหัวหน้าพรรคหนูแบบนี้อีก
เพราะอะไร ต่อไปนี้นี่ถ้าสมมติว่ามีอีกนะไม่มีใครเลือกแล้วนะ
ยังไงฝากครั้งนี้ด้วยนะ
รับประกันได้ว่า
อืมต่อไปนี้ถ้ามีอีกนะ
ครับผมยังไงฝากครั้งนี้ด้วยนะครับ
ถ้ามีไอซ์อยู่ในสภาไม่มีใครมาด่าหัวหน้าพรรคฟรีได้อีกต่อไป รับประกันได้
เออไล่สสที่ไอ้คนสมัครที่มันตอนนี้โดนจับนั้นน่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายังไม่ได้เป็นสสต้องปฏิเสธด้วย
อ่าได้ค่ะ
เขาพูดทำไม ทำไมเขาพูดมาทำไมไอ้พรรคของเราทำไมไม่ปฏิเสธสักคำ
ได้ค่ะ เออ เดี๋ยวต่อไปนี้หน่วยหน่วยเช็ค fake news ของเราจะปฏิบัติหน้าที่เต็มที่ขอบคุณมากเลยนะคะแปลว่าติดตามพวกเราตลอดยังไงขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรานะคะไอจะทำงานเต็มที่หวังว่าสองปีกว่าๆที่ผ่านมาผลงานจะยังเข้าตานะคุณแม่
ใช่ ใช่ อืม เลือกตั้งมายังไม่ครบสี่ปีนะเลือกอีกแล้วนะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะนายกไปสามคนแล้วด้วย
เออสามคนยังยังไม่ครบสี่ปีนะ
จับป้าลงสอโตแล้วที
มีอะไรอยากฝากอีกไหมคะ
อืม
มีอยากมีอะไรอยากจะฝากว่าที่สสเขตไหมครับ
อืมก็ขอให้ ได้
ขอให้ได้ขอให้โดนเดี๋ยวผมจะ
อืมขอให้ได้
ขอบคุณ
จับมาเป็น
ขอ
ครับ
สอทอ
ให้ได้
ขอบคุณครับ
เลยคนเนี้ย
ขอให้ชนะเลือกตั้งรอบนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ พวกเราจะทำเต็มที่ค่ะสัญญา แล้วถ้าได้เป็นก็จะทำให้ดีที่สุด ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
นะ ต้องตอบด้วยนะตอบไอ้คนที่ด่าเรามันต้องตอบด้วยนะ
ได้ค่ะ
เออไม่ใช่ว่าเงียบยิบไม่ใช่นะนี่ดูแล้วรู้ไหมพิธาเวลาพิธาโดนปลดออกอ่ะ
อืม
อยู่ทางนี้น้ำตาตกเลยนะ
ให้ย่า
เออ ขนาดกินข้าวยังไม่กินข้าวเลยนะเอาข้าวทิ้งเลยอืม
ป้า ป้าสนใจจะลงสมัครอะไรไหมเดี๋ยวผมสนับสนุน
อืมไม่เอา
<laughs> เป็นหัวคะแนนขอบคุณมากนะคะ
เออ
ยังไงฝากเป็นกระบอกเสียงด้วยนะครับผม
เดี๋ยวไปบอกเดี๋ยวไปบอกพี่ทิมเดี๋ยวส่งไปให้พี่ทิมดู
ได้ อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะยินดีที่ได้เจอของก่อนทีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้ให้คุณ